ครับผม สวัสดีครับ วันนี้พ้อกันอีกแล้วเนาะครับเนาะ กับช่องมานาลีชาแนล วันนี้มานาลีชาแนลพาออกมาตกปลาช่อนนะครับเนาะ ก็จะเป็นหมายคลองน้ำธรรมชาติเขาครับผม มื้อนี้ก็ออกมาเข้าหมายตอนบ่ายโมงกว่าๆ นะครับเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2 โมงครึ่งครับผม สำหรับสภาพหมายมื้อนี้ก็มีแดดแหน่จักหน่อยครับผม มื้อนี้ก็ถือว่าอากาศก็ยังว่าพอได้นะครับเนาะ หลังจากที่ฝนตกมาเมื่อวานก่อนนี่ครับผม ฝนตกรินๆ ครับผม แต่ว่าก็คือว่าน้ำก็บ่พอสิหลายครับผม เพราะเขาเจ้าดูดน้ำขึ้นไปใส่ทุ่งนาตลอดเนาะครับเนาะ แต่ว่าเราเบิ่งว่าอาทิตย์นี้หรือว่าอาทิตย์หน้านี่น้ำจะแห้งลงหลายกว่านี้บ่เนาะครับเนาะ อย่างใดก็มาติดตามรับชมผลงานกันครับผม ว่ามื้อนี้สิหมานบ่หมานครับผม แต่ว่ามื้อนี้เราจะมาแนะนำเหยื่อ ผมจะแนะนำเหยื่อเท็กซัส แล้วก็ตะขอเบ็ด แล้วก็ตะกั่วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาติดตามรับชมผลงานนำกันนะครับเนาะ ว่าเหยื่อที่ผมใช้อยู่จะอยู่ประมาณขนาดไหน แล้ววิธีต่อสายช็อค หรือว่าต่อสายหน้าเป็นจั่งใดนะครับเนาะ เดี๋ยวมาติดตามรับชมผลงานนำกันครับผม ครับ ครับผม สำหรับเหยื่อที่ผมสั่งมามื้อนี้นะครับนะ เพิ่งแกะกล่องมาเมื่อวานนี้ครับผม เหยื่อเพิ่งมาเมื่อวานนี้นะครับนะ เหยื่อก็จะเป็นเหยื่อของค่ายนี่ครับผม มิสเตอร์บี ตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับผม ความยาว 10 เซนติเมตรนะครับเนาะ เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ครับผม นี่นะครับผม ก็จะมีสีขาว มีสีขาว สีเขียวครับผม สีขาว สีเขียว รุ่น 10 เซนนะครับนะ รุ่น 10 เซนก็จะมีอยู่ประมาณสามสี สี่สีครับผม สีชมพู อันนี้ก็บ่ทันได้ลองนะครับเนาะ แล้วก็สีขาวท้องจะเป็นสีใสๆ ครับผม อันนี้จะเป็นสีขาวหมดเลยนะครับเนาะ แต่ว่าอันนี้บ่ทันได้ลองครับผม แล้วอีกตัวนึงก็จะเป็นตัวสีเขียวจังซี่ครับผม นี่ครับเนาะ ตัวสีเขียว อันนี้ขนาด 10 เซนนะครับเนาะ เหยื่อขนาด 10 เซนครับผม แล้วก็อันนี้ก็ตัวสีเขียว ก็สั่งมาอย่างละสองชุด สองชุดนะครับนะ ก็ถือว่าน่าจะใช้ได้โดนเติบอยู่ครับผม แต่ช่วงนี้น้ำมันลดก็จักจะได้ใช้บ่ได้ใช้นะครับเนาะ แล้วก็เหยื่ออีกตัวหนึ่งครับผม เหยื่อหมันตัวน้อยครับผม เหยื่อจิ๋ว เหยื่อจิ๋วปลาใหญ่ก็เอานะครับผม ก็ว่ารุ่นนี้ รุ่น 6.3 เซนนะครับนะ 6.3 เซน คือว่าปลางับบ่ต้องรอให้ลากสายนะครับเนาะ คือว่าปลางับนี่วัดสวนได้เลยครับผม เพราะว่าเหยื่อน้อยนี่ปลางับจั่งใดก็ติดตะขอแน่นอนครับผม นี่ครับผม เหยื่อตัวน้อยๆ จังซี่นะครับนะ อย่างใดก็มาเบิ่ง เดี๋ยวผมจะเฮ็ดตะขอให้เบิ่งนะครับนะ สำหรับตะกั่ว ตะกั่วที่ผมติดมามื้อนี้นะครับเนาะ จะเป็นตะกั่ว นี่ครับผม 1.8 กรัม ตัวนี้จะตัวน้อยแน่ครับผมแต่ว่าผมบ่เน้นตะกั่วใหญ่นะครับเนาะ อันนี้รุ่นที่ใช้ตลอดรุ่นที่ใช้ประจำนะครับ ประมาณ 5.3 หรือว่า 5 กรัมพอดีครับผมผมบ่ใช้ตะกั่วใหญ่นะครับเนาะ นี่ครับผมตะกั่วที่ใส่สำหรับตะขอที่ใส่ก็สิมี สองรุ่นสามรุ่นนะครับเนาะสำหรับผมที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือว่ามี รุ่นใหญ่รุ่นน้อยนะครับเนาะนี่ครับผมตะกั่ว เป็นตะขอครับผม ตะขอที่ผมใส่อยู่นี่สำหรับ รุ่นนี้รุ่น เบอร์ 1ครับผม เบอร์ 1นี่ก็คือรุ่นกอตัวน้อยนะครับเนาะนี่ครับผม ก็บ่ได้ค่าโฆษณาอย่างเดียวครับผมแต่ว่า เอามาให้เบิ่งนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่ผมใส่อันนี้จะขอเป็นเบอร์ 2.0 ครับผม 2.0 จะมาต่อกอเหยื่ออีกซุ้มหนึ่งครับผม แล้วก็เบอร์ใหญ่เบอร์ใหญ่นี่รุ่นนี้สามารถกอกับกบยางแอร์ไลน์ได้นะครับเนาะก็จะใช้รุ่นกับรุ่นปลา10เซนติเมตรครับผม นะครับใช้รุ่นกับ10เซนติเมตรเดี๋ยวผมจะกอให้เบิ่งก็ได้ครับผมเพราะว่า จังใดก็สิได้ใส่เดี๋ยวจะทดลองเหยื่อพร้อมนะครับเนาะก็สิลองใส่เป็นตัว สีเขียวครับผม ครับผม ตะขอ อันนี้เบอร์ 3บ่ครับนี่ครับผม ตะขอใหญ่เบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับผม ไปลองหาซื้อเบิ่งก็ได้ครับผมแต่อยู่ แถว บ้านเราบ่รู้จักว่าเป็นเบอร์ใดนะครับเนาะ แต่ก็จะเป็นตัวสีเขียวทอง ใสครับผมเดี๋ยวก็จะได้ใส่แล้วครับผมแต่ว่าใส่ตะขอไว้รอก็ได้ครับ เห็นสอบถามกันมาหลายคนครับผมว่าใส่ตะขอเบอร์ใดตะกั่วเบอร์ใด ใส่ เหยื่อประเภทใดนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้เบิ่งครับผม ก็คือว่า ปลา บ่เลือกขนาดแล้วบ่เลือกรุ่นนะครับผมแต่ว่าถ้าปลาเห็นกัดทุกรุ่นครับผมแล้วก็น้ำหนัก อย่าสุเน้นหนักหนักหลายนะครับเนาะถ้าหนักหลาย เวลาปลาลากเหยื่อปลาจะตกใจครับผม นะครับเวลาเสียบ มันก็วัดจากตรงปลายตรงนี้กับตรงนี้นะครับเนาะเวลาทะลุก็จะให้มันทะลุอยู่ประมาณช่วงปลายนี้พอดีครับผม นะครับ สำหรับมือใหม่ก็ เฮ็ดตามก็ได้นะครับเนาะ เพราะจะเสียบให้ทะลุตรงนี้ปั๊บ พอเสียบทะลุตรงนี้ปั๊บก็จะอยู่ในช่วงนี้พอดีครับผมสังเกตบางเหยื่อกับตะขอนะครับเนาะ ลงมาก็จะอยู่ช่วงตรงนี้พอดีเลยครับผม เดี๋ยวใดก็มา ลองเบิ่งนะครับเนาะ ว่าจะหมานบ่หมานครับผมเดี๋ยวผมจะลองกอเหยื่อให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับผมกอลงมานี่เราจะมากอตรงนี้พอดีครับผม มีนักตกปลามาคือกันครับผม ตอนเขาเจ้าตกกันครับ นี่ครับ เวลากอเหยื่อก็จะกออยู่ประมาณนี้ เวลาเขาจะตกแท้ๆ เขาก็ตก กอปลายเบ็ดเข้าไปข้างในตัวเหยื่อจังซี่นะครับเนาะ นี่ครับผม เรียบสนิทครับผม บ่มีเกาะ เวลาเขาลากสายมาลากติดหญ้าติดนั่นจะบ่ติดนะครับเนาะ นี่ครับผม สำหรับเหยื่อตัวน้อยก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวอีกรุ่นน้อยนะครับเนาะ รุ่นน้อย 6 เซนติเมตร สำหรับตะกั่วผมใส่ตะกั่วเบอร์น้อยนะครับ เดี๋ยวผมเบิ่ง จะเป็นตะกั่วมันอาจจะเป็นเบอร์ 1 ครับผม เดี๋ยววัดก่อนนะ ตัวนี้จะเป็นตะกั่วเบอร์ 1 ครับผม นี่ครับผม ตะกั่วเบอร์ 1 นะครับนะ ตะกั่วก็บ่ใหญ่ครับผม ก็พอดี ความยาวก็สิพอดีให้หางสะบัดเนาะครับเนาะ เวลาปลางับนี่รับรองติดตะขอแน่นอนครับผม บ่มีหลุดครับผม นี่ครับตะขอ เบอร์ของตะขอเนาะครับเนาะ ผมจะไล่เบิ่งครับ นี่ครับผม ตะขอเบอร์นี้ เอ๊ะ ครับผม ตะขอน้อยครับผม นะครับ เวลากอก็กอคล้ายๆกับตัวนั้นนะครับผม เราก็วัดจากตรงปลายนี่คือกันครับ วัดตรงปลายตรงนี้มานี่คือกัน เราก็กอลง ก็มาปั๊บ แล้วก็มาเสียบออกตรงนี้ครับผม ครับผม กะว่าให้การระยะมันได้พอดีนะครับเนาะ นี่ครับ เวลาถ้าเราวัดได้พอดี มันจะมาอยู่ตรงหัวนี่พอดีครับผม นี่นะครับผม เวลานั้นเรากอขึ้นมาได้ครับ <coughs> กอตัวนี้เสียบขึ้นมา นี่ครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้ เวลานั้นเราก็เสียบตะขอเบ็ดเข้าไปในข้างตัวจังซี่ครับผม เรียบร้อยนะครับเนาะ ก็โอเคแล้วนะครับเนาะ สำหรับ <coughs> ตะขอเบ็ดแล้วก็เหยื่อครับผม เหยื่อที่ใช้ก็จะมีขนาด 10 เซนติเมตรกับ 6.3 เซนติเมตรนะครับเนาะ ครับ เหยื่อที่ใช้มื้อนี้ เดี๋ยวจะลองเทสก่อนครับ สำหรับตะขอ เราก็ใส่ตามตัวเหยื่อนะครับเนาะ ตัวเหยื่อสั้นเราก็ใส่ตัวสั้นครับผม ตัวเหยื่อยาวก็ใส่ตัวยาวครับผม แต่เหยื่อที่ตะขอที่ใส่จะเป็นตะของอช่วงปลายนะครับเนาะ นะครับผม สังเกตเบิ่งตัวใหญ่กับตัวน้อยครับผม ก็เวลาเราไปเลือกเหยื่อนี่ เราเลือกเหยื่อที่มันมีขนาดตัวที่ว่าพอดีปลานะครับเนาะ สมมติว่าปลาเราตัวน้อย เราก็บ่ต้องเอาใส่เหยื่อตัวใหญ่หลายครับผม นี่ครับ พอดีกัดคำเต็มปากครับผม นี่ ตรงปลายช่วงตะขอก็จะเป็นช่วงงอจังซี่นะครับเนาะ ครับผม สำหรับมือใหม่ที่บ่รู้นะครับเนาะ สำหรับท่านใดที่เพิ่น เคยตกแล้วก็น่าจะรู้จักครับผม นี่ครับ ตะขอเบ็ดก็จะมีสองรุ่นครับผม สำหรับตะกั่ว เน้นให้ตะกั่วที่เป็นน้ำหนักเบาแน่นะครับเนาะ ผมบ่เน้นตะกั่วใหญ่ครับผม เพราะว่าเหยื่อเฮานี่ก็มีน้ำหนักอยู่แล้วครับผม เหยื่อเฮาก็พอมีน้ำหนักแล้ว เฮาใส่ตะกั่วบ่ต้องใส่หลายครับ เวลาปลาลากจะบ่ได้ระแวงนะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมต่อสายหน้าให้เบิ่งครับผม เดี๋ยวผมจะต่อเวลามัดกับเหยื่อให้เบิ่งนะครับเนาะ ว่าจะเป็นแบบไหนครับผม นะครับ ครับผม สำหรับการต่อสายช็อคสายหน้า สายหน้านี่บ่จำเป็นต้องยาวก็ได้นะครับเนาะ สำหรับคนที่มาตกเท็กซัสแบบที่ผมตกนี่บ่ต้องใส่สายยาวก็ได้ครับผม เดี๋ยวผมจะต่อสายใหม่นะครับเนาะ ครับผม สำหรับวิธีการต่อสายช็อคสายหน้านะครับ ผมจะตัด อันนี้ผมจะใช้สายเอ็นธรรมดานะครับ บ่ได้ใช้สายเป็นสาย PE นะครับ ผมใช้สายเอ็นธรรมดาครับผม เพราะว่าสำหรับปลาช่อนนี่ งานสายเอ็นธรรมดานี่น่าจะบ่ขาดครับผม เพราะว่าผมใช้อยู่นี่ประมาณเบอร์ 8 นะครับนะ นะครับผม 8.0 ครับ ผมตกมาโดนแต่บ่เห็นขาดจักเทื่อนะครับ แต่เขาก็ต่อสายช็อค ต่อสายช็อคเขาก็ต่อธรรมดาครับผม สำหรับท่านใดที่บ่เคยต่อ เดี๋ยวผมจะต่อให้เบิ่งพร้อมไปเลยนะครับนะ อันนี้เฮ็ดง่ายๆครับผม บ่ต้องพิธีรีตองหลายครับผม ก็คือว่าเราขอดสายช็อคนะครับเนาะ ขอดสายช็อคเข้ามา แล้วก็ร้อยสายเอ็น ร้อยสาย PE ครับผม สายผ้าร้อยออกมา พอร้อยขึ้นมาแล้วเราหมุนครับผม หมุนกลับขึ้นไป แล้วแต่ถนัด แล้วแต่คนมักนะครับเนาะ จะมักหลายรอบ หรือว่าจะมักน้อยๆรอบก็ได้นะครับผม จักสี่ห้ารอบก็น่าจะได้ครับผม แต่อันนี้ผมเฮ็ดไว้เพื่อไว้ให้มันล็อกกับไอ้ตะกั่วนะครับเนาะ นี่ครับผม มันก็ได้พันหลายรอบเนี่ย เพราะว่าจะให้มันล็อกตะกั่วให้มันอยู่ครับผม บ่ให้ตะกั่วมันหลุดขึ้นไปเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ได้หลายรอบประมาณจัก 10 รอบเนาะครับเนาะ 10 รอบแล้วเราก็มาเก็บสายครับผม 10 รอบแล้วเก็บสายสอดเข้าไปข้างในนี่ครับผม 10 รอบแล้วสอดสายเข้าไปข้างในนะครับ เห็นบ่ครับผม เอานะ สอดสายเข้าไปในรูนี่ครับผม สอดสายเข้าไปแล้วก็ดึง สอดทะลุมา แล้วก็วนกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งครับผม ครับผม แล้วก็วนไปอีกรอบหนึ่ง ให้มันได้สักสามรอบนะครับเนาะ ครบสามรอบแล้วเราก็ดึงเลยครับผม ค่อยๆไล่สายขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเนาะ จับสายผ้าดีๆครับผม ดึงออกมาเรื่อยๆครับผม ดึงตึงปั๊บเราก็เนี่ยครับผม จุ๊กจุ๊ก ตอนนี้ก็อยู่แล้วครับ ไม่มีหลุดครับผม นี่ครับผม แน่นสนิทนะ มาตัดสายออกนะครับนะ ตัดสายออกเลย นี่ครับผม ตัดให้ถึกสายนะครับเนาะ เดี๋ยวจะไปตัดสายผิดเสียเวลา เดี๋ยวจะมาต่อใหม่ครับผม นี่ครับผม ได้แล้ว เรียบร้อย นี่นะครับเนาะ เรียบร้อย เพราะว่าผมจะเฮ็ดตัวนี้ให้มันล็อกเป็นตัวล็อกของตะกั่วนะครับเนาะ ตะกั่วนี่เขาจะใส่เบอร์ นี่ครับผม ประมาณ 5.3 กรัม จะใส่อยู่ 5.3 กรัมนะครับเนาะ หรือว่าจะใส่ตัวน้อยก็ได้ครับผม เพราะว่าน้อยใหญ่นี่ ยิ่งน้อยยิ่งดีครับผม ปลาจะบ่ระแวงนะครับเนาะ ถ้าเขาจะอาศัยตีไกล เขาก็ใส่ตัวใหญ่แน่จังหน่อยครับผม นี่ครับผม 5.3 กรัม หรือจะใส่ตัวน้อยก็ได้นะครับเนาะ ตัวน้อยก็น้ำหนักถือว่าได้ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่เป็นตัวใหญ่ก่อนนะครับ นี่ ลอยสายขึ้นมาสินะครับเนาะ ลอยสาย นี่ครับผม เวลาตะกั่วก็จะวิ่งมาตำกับสายช็อคตรงนี้พอดีครับผม เดี๋ยวผมจะหยดให้เบิ่ง ครับผม วนมาตำช็อคพอดีครับผม นี่ครับ ตำช็อคพอดี เวลาปลาดึง ปลาก็จะมาถึงตัวนี้ ปลาก็จะลากเอาตะกั่วไปนำ ปลาก็จะบ่ค่อยระแวง ธรรมดาถ้าเฮาใส่ตัวเหยื่อตัวน้อย เฮาบ่ต้องใส่สายเอ็นยาวนะครับเนาะ เพราะว่าปลากัดวัดสวนได้เลยครับผม เพราะว่าตัวนี้ผมยังยาวครับผม เดี๋ยวผมจะตัดออกอยู่นะครับเนาะ ผมจะตัดให้มันพอดีครับผม บ่ให้มันยาวหลาย ถ้ามันยาวหลาย ปลาลากตะกั่วจะอยู่ไกลครับผม แล้วมันจะตกใจนะครับเนาะ ผมจะลองใส่เป็นเหยื่อตัวใหญ่ลองเบิ่งก่อนนะครับว่าจะมีปลากัดบ่ครับผม เพื่อปลาตัวใหญ่ครับผม เดี๋ยวถ้าปลาบ่กัดจั่งใด เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนใหม่นะครับเนาะ ตัดออกแล้วเราก็เปลี่ยนใส่ตัวน้อยครับผม นี่ครับ นี่ครับ แค่นี้ก็อยู่แล้วครับผม แค่นี้ก็อยู่ เก็บปลายตะขอนิดนึงครับผม ตัวนี้มันยาวแน่จังไหนเราก็ตัดออกนะครับเนาะ ตัดให้มันสั้นแน่จังหน่อยครับผม นี่เลยครับผม โอเค โอ้ ยาวครับผม สายตัวนี้ เนี่ยผม เวลาช็อควิ่งก็สิวิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ ครับผม บ่ให้มันยาวหลายครับผม ชนสายช็อคก็พอดีครับ นี่นะครับเนาะ ไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบเพียงแค่นี้นะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งใดก็จั่งมาติดตามผลงานอีกคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้อาจจะยาวเกินไปครับผม สำหรับคลิปนี้ถ้าท่านใดที่ชื่นชอบ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมานะลี ชาแนลนะครับเนาะ ครับผม แล้วพ้อกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ